ให้เราบอกเราใช้จุดนี้นี่ก็แก้ไขปัญหาได้
ครับขออนุญาตเรียนถามตรงนี้ท่านนิดหนึ่งนะครับกรณีท่านมีแนวคิดในเรื่องของการให้ผู้คนเนี่ยที่จับอาวุธเนี่ยมอบตัว มันไปขัดแย้งกับทางจีนนะครับซึ่งมันเหมือนกับไปท้าทายว่าเดิมนั้นเราเคยขอให้จีนไปช่วยรบทางตอนเหนือที่เวียดนาม เพื่อที่จะให้ประเทศไทยนั้นหลุดรอดจากความเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์แต่ทีนี้พอเราเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ย มามอบตัวกับเรามันขัดแย้งกันครับ
มันมีการต่อสู้กันทางความคิดมากนะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากที่เล่าเรื่องนี้มีการต่อสู้กันในทางความคิดเรื่องนี้มาก เราได้บอกว่า จีนอย่าพยายามเลย ในเรื่องที่จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย จับอาวุธขึ้นต่อสู้หรือเปลี่ยนการปกครองไปเป็น คอมมิวนิสต์เพราะว่า เจ้านายของเขาเอง เจ้านายของ พรรคคอมมิวนิสต์ในยุคนั้นสมัยนั้นไม่ทั่วเราทราบเองแล้ว เราจะดู ได้เขียนหนังสือ ที่เรียกว่า Doctrine ของเหมาเจ๋อตุงเนี่ยหลายเล่ม แล้วในเล่มที่หนึ่งด้านหนึ่งเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าการจะเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่คอมมิวนิสต์นั้นต้องเป็นมาเป็นสองขั้นสามขั้นตอน ขั้นแรกคือจะต้องเปลี่ยน จากระบอบเผด็จการ ที่ส่วนใหญ่จะเป็นระบอบเผด็จการให้เป็นประชาธิปไตย แล้วเมื่อเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยแล้วต้องทำให้เป็นประชาธิปไตยเป็นรูปแบบที่เราเรียกว่า Industrialization เป็นรูปแบบเลยเขามีภาษาจีนเขาอยู่อ่านผมจำไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไร จำได้ไหม เป็นภาษาจีนอ่าน แต่รูปแบบแล้วต้องเป็นเพราะอะไรเพราะถ้าเป็นเต็มรูปแบบแล้วหมายความว่าการผลิตที่เต็มที่เลยเทคโนโลยีเต็มที่เลย นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะได้รถยนต์เราก็ไปสี่มุมเมืองมีแมชชีนอยู่ไปกดดาวยี่ห้ออะไรก็กดออกก็ออกมาแล้วมาใช้เลยไม่จำเป็นต้องมีเอกสิทธิ์ส่วนบุคคลไม่จำเป็นต้องเนี่ยคือการผลิตมันเต็มที่ เพราะฉะนั้นเหมาเจ๋อตุงจะเขียนมาเลยว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบเผด็จการ ระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์นั้นต้องจากเผด็จการธรรมดาเนี่ยต้องไปสู่ประชาธิปไตยเต็มรูปแบบก่อนจากประชาธิปไตยจึงจะไปสู่ ระบอบคอมมิวนิสต์ได้หรือระบบสังคมนิยมได้เพราะมันไม่มีเอกสิทธิ์ภาคเอกชนเลยอยู่แล้วแต่ทุกคนนั้นมีความสุขมีความสบายเต็มที่แล้วนั่นคือสิ่งที่เราคุยกันแต่ว่าไม่ได้คุยง่ายๆอย่างนี้นะเราใช้เวลามากเราใช้เวลาคุยเรื่องนี้กับโซเวียต ในพลที่เลิกนะพลดิมิทรีชูซุปซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของโซเวียตในสมัยคอปช เราพูดจนกระทั่งกปชเอง ยอมรับในเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็มี ลัทธิของเขาที่ออกมาปริสตอยก้าอะไรต่างๆ
ตอยกา เรื่องของเอสตอยกาแล้วก็กลาสนอสใช่ไหมครับเปเรสตรอยกาก็เป็นการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจส่วนกลาสนอสก็จะเป็นเปิดเสรีทางความคิดนะครับเป็นคนเขาเคยได้ยินศัพท์หนึ่งของคอมมิวนิสต์ ที่บอกว่าป่าล้อมเมืองใช่ไหมครับเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่คงเอามาจากท่านเหมาโดยตรงใช่ไหมครับได้เข้าใจอย่างหนึ่งคือว่าการที่พรรคคอมมิวนิสต์ไทยคือได้รับ จากนโยบายของรัฐเนี่ยได้รับการกระตุ้นก็อีกส่วนหนึ่งก็คือความขัดแย้งใช่ไหมครับระหว่างสายทางจีนกับทางโซเวียตเองใช่ไหมครับในยุคนั้นคือการเมืองระหว่างสองประเทศเนี่ยจริงๆแล้วมีปัญหากันมาตลอดถึงแม้ว่าจะเป็นค่ายเดียวกันนะครับก็ แล้วท่านสำหรับพลเอกชวลิตเองเนี่ยได้ปฏิบัติก่อนหน้าที่เขาจะมามอบตัวก่อนที่จะเกิด นโยบายเนี่ยนะครับนโยบายที่ให้มามอบตัวนี้เราได้ปฏิบัติอย่างไรกับคอมมิวนิสต์บ้างครับกลยุทธ์ต่างๆ
ตอนนั้นก็ พูดกันง่ายๆก็ พยายามชี้แนะเขาเห็นนะครับแล้วก็ให้เอกสิทธิ์เขาเข้ามาเริ่มนะครับเป็นแต่เพียงว่าใครมีปัญหาในเรื่องเคยใช้ความรุนแรงหรือพูดง่ายก่อคดี นะฆาตกรรมหรืออะไรต่างๆต้องมาคุยกันหน่อยนะเข้าศูนย์อบรมมีอะไรต่างๆแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ปล่อยให้ ท่านต้องกลับมาอย่างหนึ่งในการ ต่อสู้ในเรื่องพวกนี้นะ มันมีหลักสำคัญอยู่ ก็คือว่าหนึ่ง ต้องใช้การเมืองแก้ปัญหาการเมือง อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากอันที่สองต้องเข้าใจเขา ต้องเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนไทย มีเลือดเนื้อเชื้อไขมีความคิดมีเจตนารมณ์ที่ดีคือต้องการการปกครองที่ถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตย เขาเป็นคนที่เสียสละและซ้ำไป ในการที่หนีไปอยู่ในป่าในเขาจับปืนขึ้นต่อสู้ เหมือนกับวันนี้เนี่ยที่เรากำลังแก้ไขปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราพยายามจะอธิบายโดยใช้หลักการในที่เราแก้ไขปัญหามาในอดีตเข้ามาแก้ไขแต่ยังไม่มีใครเก็ตนั่นเองจากการปฏิบัติของรัฐบาลชุดนี้นะเช่น มีการประกาศ แนวทางในการปรองดองกำหนดไว้5ข้อในสมัย รัฐบาลอภิสิทธิ์อาจารย์คงจำได้ เนี่ย ของพรรคประชาธิปัตย์กำหนดยุทธศาสตร์ในการแก้ไข3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจัดตั้งสปท.ในทุกวันนี้ นะ แล้วก็วันนี้เนี่ยกำลังมีเรื่องอะไรกัน ราษฎรอาหารยอกำลังจะเลิกแล้วอะไรต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนบอกว่า ให้จัดตั้งสปก.ตปท.คือพูดกันแต่ขั้นที่3แต่ไม่ยอมกำหนดว่าขั้นที่1คืออะไร วันนี้ความชัดเจน เอาแต่เรื่องการศึกษาผมบอกว่ามันสำคัญจริงแต่ยังไม่ถึงเวลาถามจริงๆเลยว่ายุทธศาสตร์ในการปราบปรามหรือแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนใต้คืออะไรไม่มีคนตอบได้ทุกคนบอกว่ามีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว ท่านประยุทธ์ คุณตู่ซึ่งเป็นผบ.ทบ.ท่านยังกรุณามาบอกว่าทหารมี 3,500 ภารกิจ ถ้าเป็น 3,500 ภารกิจตายแน่เลยยุทธศาสตร์เยอะอย่างนั้น มันควรจะเป็นเรื่องเดียว นี่ยกตัวอย่างให้ฟัง บางคนบอกไม่อยู่แล้วการเมืองทางการทหาร แล้วทำยังไง เอาเศรษฐกิจใช้เอาอย่าให้มีเรื่องเลย พยายามเข้าใจพยายาม เอาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมมาใช้หรือพยายามปรับกันนี่คือการเลือกการเมืองทางการทหารซึ่งผิดนะ เรารู้อยู่แล้วว่าปัญหานี้เป็นปัญหา ที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองต้องเอาการเมืองไปใช้ แล้วยุทธศาสตร์ที่เรากำหนดก็คือการ win heart and mind เอาชนะ จิตใจและว่าความคิดของเขา นี่คือคำว่าการเมืองทางการทหารคือการเอาชนะ win heart and mind นี่เพียงแค่นี้เอง และการจะ win heart and mind ได้เราก็บอกว่าเอาหลักการของ เรื่องของ ทางด้าน ประชาธิปไตยไปใช้ก็คือจัดตั้งขึ้นมาเลย มหานครปัตตานี เอาคำว่ามหานครปัตตานีซึ่งเป็นเรื่องเมื่อพันปีเขาเคยเป็นยิ่งใหญ่ในสมัยลังกาสุกะโอ้โหเขาใหญ่มากมีเป็นเมืองท่าเป็นอะไรต่างๆแล้วบอกเอาท่านมาเลยแล้วท่านดูแลตัวท่านเองแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยนะ เขาก็ตอบมา หนึ่งเขาขออยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ของพระเจ้าอยู่หัวสองเขาอยากอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสามขอดูแลตัวเองในกรอบของกฎหมายไทยผมไม่เห็นว่าเขาจะไปแบ่งแยกดินแดนอยู่ตรงไหนเลย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เราไม่ทราบว่าคนที่คัดค้านกับเรื่องนี้เขามีเหตุผลอย่างไรนะครับดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่เข้าใจ แนวคิดนี้ชัดเจนใช่ไหมครับหรือว่าอย่างไร
จนวันนี้ผมคิดว่าคงจะไม่มีความเข้าใจ เพราะว่า มันคงจะต้องใช้เวลาหน่อยเหมือนกันนะในการที่ทำความเข้าใจกันว่าในขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามเป็นยังไงอะไรต่างๆเป็นยังไงด้วยความที่ดูแล้วมันง่ายนะจ๊ะ
ครับ
ดูแล้วมันง่ายไม่เข้าใจ
สังเกตดูนะครับว่าท่านพลเอกชวลิตพูดในทำนองว่าปัจจุบันนี้การแก้ปัญหาเนี่ยเราพูดจาเราถกเถียงกันในขั้นของยุทธวิธีซะมากกว่ายุทธศาสตร์ นะครับแล้วท่านก็เสนอว่ายุทธศาสตร์เนี่ยมันควรจะมีแค่ข้อเดียวก็คือทำอย่างไรจะสลายความแตกต่างความแตกหักความแตกแยกเนี่ยออกไปให้รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเอาแค่ข้อเดียวก็พอยุทธศาสตร์ ท่านผบ.ทบ.บอกว่ามี 3,500 ยุทธศาสตร์อันนี้คงเป็นไปไม่ได้และคงจะนิยามความหมายของคำว่ายุทธศาสตร์เนี่ยไม่ตรงกันกับที่ท่านพลเอกชวลิตพูดตรงนี้ เราจำเป็นจะต้องควบคุมเรื่องเวลานะครับทีนี้ตอนนี้เวลาเที่ยงกับ20 นาทีนะครับนิสิตชั้นปีที่1ก็
ไม่เป็นการรบกวน
จะต้องมีกิจกรรมช่วงบ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขอใช้เวลาในช่วงไม่เกิน15นาทีตรงนี้นะครับขอให้ท่านพลเอกชวลิตช่วยกรุณาเล่าต่อแล้วก็ให้อยู่ภายในเวลาครับผม
ผม คิดว่าจบพอดีนะ เพราะว่า ผมไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วก็ไอ้ที่เหลืออยู่คราวหน้าจะมาต่อ แล้วก็ตอนนี้เวลาที่เหลือใครอยากถ่ายรูปเชิญครับ เพราะเห็น
คืออย่างนี้
ถ่ายไปเลย
มีคำถามที่น่าสนใจหลายอย่างคือว่าเป็นเรื่องเบาๆนะครับว่ามีท่านสงสัยว่าทำไมท่านถึงได้ชื่อว่าขงเบ้งแล้วก็ กิมจิ๋วใช่ไหมครับว่าจิ๋วจริงๆมีคนบอกว่าไม่ใช่ชื่อเล่นจริงๆท่าน นี่ไม่ทราบว่าเป็นความจริงหรือเปล่าครับ
ผมมีเพื่อนอยู่ด้วยกัน30 คน ตอนเข้าเป็นนักเรียนร้อย ปีที่หนึ่งหลังสงครามโลก ครั้งที่สอง หลังสงครามโลก ตกปี 2497 นะ เหลือ 25 คน เมื่อ2-3 วันนี้ไปเผาศพคนที่ 15ก็ต้องมีคนไปเผา10 คนใช่ไหม ต้องมีคนไปเผา10 คนแต่ปรากฏว่าไปเผาแค่6ถามว่าอีก4ไปไหนวะอยู่โรงพยาบาล ไอ้6 คนเดินได้3เขาใช้ไม้เท้า3ไอ้เดินได้3ผมเป็นหนึ่งในนั้น แต่เดินได้3ที่หล่อที่สุดคือผม ยังไม่ถึงคำตอบอาจารย์เลย ไอ้คนที่มาเรียกผมทั้งหมดเนี่ยมันตายแล้วไอ้จอร์ด สุนทรคงสมพงษ์ นะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนี่คือต้องเล่าหน่อยว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วผมพยายามห้ามมันแม่สูบบุหรี่ก็สูบบุหรี่เพื่อที่ตายนี่สูบบุหรี่ได้เลย ตอนนี้ผมก็สูบมาได้เกือบ10 ปีแต่เลิกกัน ก็เนี่ยครับนี่ก็คือสิ่งที่เคยมี ลูกหลานน้องลูกมีอะไรลุกขึ้นยืนเลยถามอยากถามอะไรครับเชิญเลยครับ
ก็ดังที่บอกไว้นะครับว่าแต่ละรุ่นเชิญครับอาจจะเป็นรุ่นใหญ่ก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็น มีทหารตำรวจด้วยนะครับหลักสูตรภาคพิเศษซึ่งในนี้ก็มีทหารซึ่งน่าจะเคยเป็นอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยนะครับ
อ๋อดีฮะ เชิญ
หรือว่าเป็นปริญญาโทก็ได้นิสิตปริญญาโทนะครับอยู่ด้านนี้ครับเชิญถามได้เลยครับ
นะ เชิญนะเชิญนะครับเชิญนะครับ เชิญนะครับ
กราบเรียนพระท่านพลเอกชวลิตนะครับท่านคณาจารย์ ท่าน นายกเทศมนตรีเมืองสมุทรปราการนะครับ ผมในฐานะตัวแทนของ นิสิตนะครับปริญญาโทภาคพิเศษนะครับ ชื่อของผมคือนายไพศาลยอดสมบัตินะครับเป็นนิสิตชั้นปีที่1สาขา นโยบายสาธารณะนะครับ จริงๆแล้วคำถามเตรียมเอาไว้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งท่านก็ได้ตอบไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วมีคำถามที่เตรียมไว้อยู่2ข้อ ท่านก็อาจจะ ตอบสั้นๆก็ได้เพราะเวลามีไม่มากนะครับก็แล้วแต่ว่าท่าน คำถามข้อแรกนะครับก็คือหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาความไม่เป็นเอกภาพของสถานการณ์การเมืองไทย ในปัจจุบันนะครับ ท่านคิดว่า คืออะไรครับรวมถึงการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เกี่ยวกับการปกครองนะครับ หรือการปรองดองและปัญหาความไม่สงบของภาคใต้นะครับซึ่งท่านก็ได้กล่าวไป พอสมควรแล้วนะครับ อันนี้คือคำถามข้อแรกนะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับ ได้กล่าวอยากจะถามอยากจะให้ท่านได้กล่าวถึงความสำเร็จในชีวิต ของลูกผู้ชายนะ ในการที่ว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับของไทย ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับรวมไปถึงอาจจะเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจนะครับเหนือสิ่งอื่นใดที่ท่านคิดว่าท่านได้รับโอกาสตรงนี้แล้วนะครับผ่านไปแล้ว รวมไปถึงหากว่าท่านปัจจุบันเนี่ยท่านยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ท่านจะทำสิ่งใด
ครับเดี๋ยวเนื่องจากว่าเวลามีจำกัดต้องขอหักหน้านิดหนึ่งนะครับว่าขอท่านตอบแค่คำถามเดียวก็ได้ที่ท่านอยากจะตอบนะครับ
ครับ ครับเอา อย่างนี้เลยนะ คือ เราบรรลุผล ในการขจัดข้อขัดแย้งเขาเรียกปัญหาเฉพาะหน้า ตอนนั้นนะปัญหาเฉพาะหน้าคือการต่อสู้ด้วยอาวุธนะ เราสามารถขจัดปัญหาเฉพาะหน้าผมก็พยายามจะมา แก้ปัญหาหลักคือสร้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าตอนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในบ้านเมืองสับสนมาก ผมสามารถที่จะเรียก ห้าเสือเนี่ยมาประชุมตอนตี 3ได้ผมแค่พันเอกเลยนะ ห้าเสือมาได้ผม เอากำลังออกไปใช้เท่าไหร่ก็ได้หมด คือเรียกว่ามีอำนาจสูงสุด ทำหน้าที่แทนหมดเลยอะไรอย่าง พอทุกอย่างสงบแล้ว เราต้องการที่จะสร้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราไปอยู่แถว 5นะ เราเป็นทหารเราเป็นเด็กๆเลยอยู่แถว 5เราก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาการหลังได้ที่การปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่งต้องแก้นั่นคือสาเหตุที่ผมลาออก คือหมายความพอแก้ได้แล้วผมยังอยู่นะยังพยายามทำที่ท่านรู้อยู่แล้ว อาลปันมารู้ภาคใต้ความหวังใหม่เอามาเป็นชื่อพรรคตอนนั้น ทางอีสานก็นั่นนะครับอีสานเขียวนะทำจนกระทั่งเริ่มเขียวจริงๆนะเมื่อ20 ปีก่อนผมเอายามาปลูกเข้าหัวเราะกันตายแต่นี่ไปอีสานมีแต่ยาทั้งนั้นเลย เต็มไปหมดนะเมืองเหนือก็นั่นครับ ดอยตุงการพัฒนาดอยตุงคือทำทุกอย่างหมด แต่แก้ปัญหาหลักไม่ได้เป็นผบ.ทบ.ด้วย เป็นผบ.ทหารสูงสุดด้วย เป็นสองอย่างรถนั่นแหละเหลืออีก 5-6 ปี ผมต้องลาออกนะ เพื่อต้องการที่จะมาแก้ปัญหาหลักคือความเป็นจริงมันนะ เสียดายจริงๆนะวันนี้วันที่ผมยึดอำนาจไม่ได้หมดเรื่องของเรานะ แล้วก็แก้แบบ ระหว่างอยู่นะ ไอ้ปราบเรื่องการยึดอำนาจของพวกเรามาสองหน สองครั้งสองคราวก็เลยตัดสินใจว่าทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ก็ต้องลาออกมาก็เดินตอกตักมีอำนาจสูงสุดมาไม่มีเลย7 ปี 2539ที่ได้เป็นนายก7 ปีนั้นเร็วมากที่ได้เป็นนายกตอนเป็นนายกก็อยากจะมาแก้ปัญหา เรื่องอะไร ระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยแก้ไม่ได้ก็ไปแก้ปัญหาให้คนรวย คือไปแก้เรื่องแบงก์เรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆ
ความสง่างามของท่านพลเอกชวลิต
ครับ
ยงใจยุทธมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของความกล้าหาญและความสง่างาม ในเรื่องของการตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งสูงสุดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและก็อยากจะให้นักการเมืองในรุ่นหลังๆนี่นะครับยึดแนวทางนี้บ้าง นะครับนั่นก็คือการแสดงความรับผิดชอบอย่างหนึ่งกับปัญหาต่างๆ
ขอจบเลยนะครับ นาทีเดียวครับนาทีเดียว ก็คานอยู่ลึกๆเข้าไปกราบพระบาท ไปหาหมดเลยครับทุกคน เด็กย่า เหนือประเทศใครไปหาทั้งหมดนะ จะอยู่คานอยู่ลึกไปกราบพระบาท ขอพระทานลาออกพระเจ้าค่ะ ให้คงทรงก็งงนะ ไม่แต่คนก็ต่ออายุกัน เอาจำได้นะ จบแล้วต่ออายุ เอ๊ะอันนี้ลาออกแล้วก็ทรงถาม ใครเขา ว่าอะไรหรือใครเขาอยากจะมาเป็นหรือใคร กล่าว แหมกล่าวโมที่ยาวไม่ใช่เจ้าค่ะข้าพเจ้าไม่ทิ้งพระเจ้าอยู่ว่าไปไหนพระเจ้าออกไปจะไปสร้างการปกครองให้เป็นระบอบประชาธิปไตยให้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินให้ได้คนจนจะได้หมดไปต้องอย่างนี้อย่างนี้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าดู30 นาทีท่านก็ทอดพระเนตรแป๋วเลย เดี๋ยวแล้วท่านรับสั่งว่าไงไหม ท่านแบบเมื่อ40 ปีก่อนหม่อมเสนีก็คลานมาพูดอย่างนี้ จบครับจบเพียงแค่นี้ครับ
ครับ จังหวัดพะเยาและมหาวิทยาลัยพะเยาของเรานะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง เมื่อครั้งที่แล้วนะครับได้มีโอกาสได้มาที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ มหาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยนะครับอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเรานี่เองนะครับซึ่งวันนี้ ถ้า แล้วยิ่งท่านพูดท่านให้โอกาสอีกไม่ใช่ให้ท้ายพวกเรานะครับท่านบอกว่าเอาข่าวได้อีกนะครับเอาข่าวได้อันนี้ก็สุดแล้วแต่วันนี้นะครับถ้าจริงๆแล้วถ้าจะไม่มี บุคลากรที่ เป็นผู้นำของจังหวัดพะเยาของเรานะครับก็คือท่านนายก เทศบาล ดงเจนท่านนายกเทศบาล แม่กานะครับแล้วก็มจรนะครับและคณะผู้ติดตามทั้งหมดนะครับชาวรัฐศาสตร์ของเราคงไม่ได้มีงาน พิธีการทำบุญเดือนสิงห์อย่างนี้นะครับในเรื่องรับเกียรติอย่างพระจากท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอพวกเราปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่พร้อมกันนั้นนะครับจะมี ตัวแทนนะครับ